อันนี้มัดจักบาทนี่แมว
สิบห้ากรัมหกสิบ
สิบห้ากรัม
หกสิบบาท
หกสิบบาท
หนึ่งถุง
นี่กำกำหนึ่งมีประมาณหนึ่งสอง
สิบยอด
กำหนึ่งมีสิบยอด
สิบประมาณสิบถึงสิบ
ประมาณสิบสิบสองยอด
อ่า เอ่อ
สิบห้ากรัมหกสิบบาทป้าโถ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมไร่ผักบุ้งแก้วนะคะ ของน้องแมวกับคุณมอนนะคะ ที่ปลูกกันไว้ประมาณเกือบหนึ่งไร่ค่ะคุณผู้ชม สร้างรายได้สวยงามไม่ใช่น้อยเลยค่ะ แต่ละเดือนนี่รายได้นี่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปเลยนะคะสำหรับไร่ผักบุ้งแก้วพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่เลยค่ะคุณผู้ชม ไปติดตามชมด้วยกันเลยค่ะ ว่าพี่มอนกับน้องแมวนั้นเขาปลูกผักบุ้งกันยังไงให้ได้เงินหรือว่ารายได้กันทุกวันเลยค่ะ เป็นผักบุ้งแก้วที่ยอดสวยๆเด็ดมากำลังจะเด็ดตกแต่งในส่วนของยอดเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วิธีการปลูกนี่แม่นางเห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมน่าปลูกทีเดียวเลยค่ะ แถมรายได้ยังงามอีกด้วยนะคะ
อ๋อทำเป็นแปลงเป็นแปลงไว้เลย
อันนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งค่ะคุณผู้ชมที่ปลูกเลี้ยงในน้ำค่ะ น้ำนี่ก็ไม่ได้ลึกมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวค่ะ ผักบุ้งก็เลยเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ ปกติในส่วนของฤดูฝนนั้นผักบุ้งนี่จะยอดงามมากทีเดียวเลยค่ะแม่นางสอบถามกับคุณมอนกับน้องแมวมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำไม่ได้ลึกเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ไม่ถึงครึ่งแข้งของเราเลยค่ะ เขาจะเอาต้นพันธุ์นั้นปักดำลงไปเป็นแปลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เว้นช่วงร่องเอาไว้เดินด้วยค่ะคุณผู้ชม ให้ยอดของเขานั้นเลื้อยออกมาในส่วนของร่องเลยนะคะ ในส่วนของด้านในของแปลงนั้นก็จะปลูกผักบุ้งเนี่ยค่ะ มองเห็นเป็นทิวแถวเป็นแปลงเป็นแปลงใครมันเลยนะคะ ดูแล้วก็เรียบร้อยเก็บง่ายด้วยค่ะ แล้วการดูแลนี่ง่ายมากเลยค่ะ ผักบุ้งนี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ การปลูกแบบนี้ศัตรูพืชก็แทบจะไม่ค่อยมีเลยค่ะคุณผู้ชม คุณพี่มอนกับน้องแมวเขาจะใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะคะ ในการบำรุงต้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้เปลืองหรือว่าใส่นะมากเกินไปนะคะ ปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบค่ะ ต่อพื้นที่หนึ่งไร่นี้ใช้อยู่ประมาณถึงสี่เดือนเลยนะคะ กระสอบหนึ่งนี้เดือนหนึ่งนี้ใช้ปุ๋ยนี่ น้อยมากเลยค่ะ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำก็ไม่ได้ลึกค่ะเนี่ยค่ะแม่นางลองหยั่งดูแล้วไม่ถึงครึ่ง แข้งของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นดอกเขาเยอะหน่อยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ค่ะ ที่จะออกดอกมากในช่วงฤดูหนาวนะคะ ต้นฤดูหนาวตั้งแต่เดือนตุลาคมไปนี่แหละค่ะ ต้นไม้ก็จะเริ่มออกดอกผลิดอกให้เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังคงความสวยงามดอกก็ยัง มีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ส่วนของยอดนี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะที่ทั้งหมดนี่เขาแบ่งสัดส่วนได้ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมมีทั้งปลูกข้าวค่ะแล้วก็ปลูกพืชชนิดอื่นๆผสมไปด้วยนะคะแปลงข้าวนี่ก็สวยเหลืองกำลังจะใกล้ได้เกี่ยวแล้วค่ะแล้วก็ยังมีปลูกพืชชนิดอื่นๆสลับสับเปลี่ยนด้วยค่ะในพื้นที่ห้าไร่นี่ก็พืชพันธุ์หลายชนิดเลยค่ะสร้างรายได้แต่ละเดือนนี่ไม่ใช่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชมที่เห็นนี่จะเป็นแตงร้านนะคะพอเริ่มแตกยอดยอดเริ่มออกมาอาอีกไม่นานก็จะได้เวลาที่จะสักค้างให้เขาแล้วนะคะก็จะใช้ไม้พวกนี้ล่ะค่ะทำค้างไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะมีตาข่ายไว้สำหรับให้แตงนั้นเลื้อยขึ้นนะคะเป็นการปลูกที่ดูแลง่ายค่ะควบคุมวัชพืชได้ดีเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าดินด้วยค่ะ
อันนี้มัดจักบาทนี่แมว
สิบห้ากรัมหกสิบ
สิบห้ากรัม
หกสิบบาท
หกสิบบาท
หนึ่งถุง
นี่กรัมกรัมหนึ่งมีประมาณหนึ่งสองกรัมหนึ่งมีสิบยอด
สิบยอด สิบประมาณสิบถึงสิบ
ประมาณสิบสิบสองยอด
อ่า เอ่อ
สิบห้ากรัมหกสิบบาทป้าโถ
อันนี้อันนี้มันอันนี้มันออกดอกเนี่ยมันถึงยอดไม่ไม่สวยเท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม
เพราะมันถึงหน้ามันแล้ว
มันมันเป็นฤดูมันเนาะฤดูที่มันหนาวมันออกดอกเนาะถ้ามันหนาฝนมันก็สิบ่ปานใด
ฤดูมันแล้ว อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พอพอถึงหน้าหนาวปุ๊บมันยอดจะเรียวมีดอก
อ๋อ แมนอยู่ดอกเต็มเลย
แต่ว่าถ้าหน้านั้นนะเจ้าบะเบิงเด้อขาวรัวโอ้ยเป็นจะมัน
อี
เนี่ยเช้ากลางวันเย็นอยู่อย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ไปไหนแล้ว
อยู่กับเงินอยู่กับผักบุ้ง
เริ่มแรกเลยกับไอ้นายหลุยเนี่ยไปเห็นที่อยุธยา ไปทำแผงโซลาร์เซลล์สองตายายทำไร่นึงป้าเขาก็เก็บทั้งปี
แม่นอยู่
ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวยาก็ไม่ได้ฉีด
อืมเนาะมันก็ประหยัดเนาะมันบ่ค่อยมีโรคแม่เป็นผักบุ้งนี่แหม
ปี ปีนี้ไร่นึงหมดเนี่ยกระสอบกระสอบที่สามเปล่าวะสามหรือสองปุ๋ยยูเรียนั่น
ปุ๋ย อ๋อ
เพิ่งหว่านไปเอกระสอบที่สามเพิ่งหว่านกระปัง
โอ้ย ปีละสามปีละสามกระสอบ กระสอบหนึ่งได้อยู่ประมาณจักสี่เดือน
เอออยู่ประมาณเอออะไรนั่นเดี๋ยวกระสอบที่สามเพิ่งเอาไปหว่านกระปังนึงเมื่อวาน
ไร่ต่อไร่ อืม ได้เงินสิบ่แม่นเดือนละสองหมื่นอยู่ติออกหลายออกน้อยไหม
ถัวเฉลี่ยแล้ว ถัวเฉลี่ยว่าพูดง่ายว่าถ้าทำสองผัวเมียนั้นหนึ่งไร่นี่ก็อยู่วันละประมาณสี่ร้อย
อ๋อ
ถัวเฉลี่ยไปเลยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
มากน้อยก็ชะคะกัน
อ่าคะกัน แต่ว่าถ้าถ้าหน้านั้นไม่ไม่ขนาดนี้นะหน้านั้นนี่พูดง่ายว่าเก็บทุกวันนะ
หน้าฝนบ่
อ่าหน้าฝน
มันยืดน้ำน้ำเนาะมันงาม
อ่า อันนี้อันนี้ที่ที่เก็บเนี่ยคือไร่นึงเนี่ยเก็บสองครั้งบาสองวันเนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าพอถึงหน้าฝนปุ๊บนี่ <laughs> ยาวเก็บไม่ทันแล้ว
เนาะมันเฟื่อย
ขายอดนี่โอ้โหออกมานี่เลี้ยง
ก็ดี
ผักบุ้งที่เด็ดใบออกแล้วก็ตกแต่งเสร็จแล้ว ก็จะนำมามัดเป็นกำแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วถึงจะนำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
ก็พอล้างแล้วมันก็ขาว
อืม เนี่ยจะช่วย
แต่ล้างจนขาวจั่วเนี่ย แล้วก็ใส่ถุงจ้ะ ถุงละสิบห้ากรัม เขาก็ไปขายถุงละร้อย เราก็ได้หกสิบบาท
เออ แม่น
ตอนหอบมานี่ เหมือนก็หอบ หญ้ามาพอมัดแล้วมันก็งามอยู่
และนี่ก็เป็นผักบุ้งแก้วสวยๆที่เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ การปลูกเลี้ยงดูแลนั้นง่ายมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกพืชหรือว่าปลูกผักเอาไว้กินเอาไว้ขายกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ